วันนี้ครับแวะมาเดเนจีนะครับจังหวัดสระบุรีเป็นโรงบรรจุแก๊สเขาส่งแก๊สให้ร้านอาหารเยอะถามที่เนี่ยไม่ผิดแน่สระบุรีมีเจ้าไหนอร่อยครับ
ครัวปลาสราวุธค่ะ อยู่ตรงสะพานดำอะค่ะ
เมนูปลาล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยใจตรงกับพี่เลยพี่เป็นลูกค้าประจำร้านนี้เดี๋ยวไปถ่ายดีกว่าอ่ะมอบให้เลยแนะนำมา 1,000 บาทจากว่าแกนะครับ
ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย มั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงสลาวุธนะฮะร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านที่แบบว่าบ้านๆสบายๆแล้วก็เป็นกันเองรวมไปถึงราคานี่ย่อมเยาวมากที่นี่เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้น่าจะเข้าปีที่15แล้วครับผมทั้ง
เมื่อก่อนเป็นเพิงเล็กๆใช่ไหม
เป็นเพิงเล็กรวมทั้งเพิงเล็กด้วยนะเพราะน่าจะเข้าปีที่15แล้ว
นะฮะที่ถามเพราะอะไรไหมคุณผู้ชมเขากำลังจะย้ายอีกแล้วย้ายจากที่นี่ไปที่ไหนนะครับ
อ๋อเลยจากที่ไปประมาณสัก2 กิโลครับ
2 กิโลเข้าไป2 กิโล
ใกล้ๆบายพาสครับใกล้ๆบายพาส
อ๋อ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะครับมีดีที่ปลาคุณลุงทำเมนูปลาทั้งหมดเลย
ครับ
ชื่อเลยเป็นครัวปลาสลาวุธ
ครับ
เน้นปลาอะไรเป็นหลักครับที่นี่
ก็มีปลาม้าปลาคังปลาแดง
ปลาแดง
ปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิน
แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็มีปลาพวกปลาละกล้วย
ปลาละกล้วย
ครับผม
พอพูดถึงปลาแม่น้ำแล้วถามนี่ทำไมปลาที่นี่มันสดมากเลยอ่ะ
ก็ได้มาช่วงเช้าๆเขาได้ขึ้นมาบางทีก็ได้ช่วงคืนเขาเก็บไปแล้วแต่เช้าก็มาส่งให้ที่ร้านเลย
อ๋อชาวบ้านจับมา
ครับชาวบ้านครับปลาชาวบ้าน
มันก็เลยสดมากที่ร้านมีทั้งหมดกี่เมนูครับ
ครับ ก็ประมาณสัก50-60 เมนูครับ
ทำไมขายถูกเนี่ยฮะ
เราพออยู่ได้นะลูกค้าก็อยู่ได้ต่างคนต่างอยู่ได้ไม่มากไม่มากเกินไปครับ
ครับ เวลามากินเนี่ยต้องบอกเลยว่ารอหน่อยเนอะเพราะว่าคุณลุงทำคนเดียว
ครับครับ ครับทำคนเดียวแล้วค่อนข้างจะนานนิดนึง
ผมกำลังจะบอกเลยรอไม่ไหวเนี่ยกลับไปจะเสียใจแต่ถ้ารอเนี่ยคุณผู้ชมจะได้กินของที่แบบว่ามันสดมันอร่อยแล้วก็รสชาติดีโดยเฉพาะชูชีมันเป็นเอกลักษณ์ของลุงเลยไหมชูชีวันนึงผมเห็นแบบว่ามันไม่เผ็ดเกินไปเป็นชูชี
ครับผม ครับครับมันจะไม่เผ็ดชูชีจะไม่ค่อยเผ็ดมาก
ฮะชูชีร้านนี้จะไม่เน้นเผ็ดมาก
ครับ
อีกอันหนึ่งนี่ก็บอก
ผัดฉ่าปลาคังในรสชาติจัดจ้านนิดนึงกับต้มยำหัวปลาคังครับวันนี้ครับ
จัดจ้านนิดนึง ต้มยำ นะฮะ ร้านนี้อยู่ที่
สะพานดำครับ
สะพานดำคุณผู้ชม
สะพานดำ
สระบุรีมาแล้วถามคนก็เลยว่าสะพานดำ
สะพานดำตรงไหนครับมาง่ายครับไม่ใกล้ไม่อยู่ใกล้เยื้องๆกับโสภาไอ้ปั๊มแก๊สครับ
ไม่ยากเลย ยิ่งปั๊มแก๊สนะครับสะพานดำมาเลยแล้วถ้าเกิดไม่เจอร้านเดิมมาตุลาไปแล้วก็เข้าไป2
เยื้องๆกับปั๊มแก๊สจ้ะ
กิโล
เลยครับวิ่งเลยไปประมาณ2 กิโลครับ
ขอบอกว่าถ้ามาร้านครัวปลาสลาวุธเนี่ยนะครับอย่าไปคิดว่าจะไปกินหมูเนื้อไก่กุ้งอะไรเงี้ยไม่ควรเลยปลานึ่งบ๊วยนะครับถัดมาก็เป็นปลาน้ำเงินฉู่ฉี่นะครับแล้วก็นี่เป็นปลาม้าพริกไทยดำปลาคังผัดชาอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดนะครับแล้วก็นำไปฉู่ฉี่แบบแห้งๆหน่อยแล้วนี่ครับต้มยำปลาคังโอ้โห ไหนอยากจะบอกราคาจริงๆนะคือหมดเนี่ยถ้ามากินเนี่ยมีแบงค์พันเนี่ยมีทอนให้รวมข้าวรวมน้ำแล้วนะแบบผมเลยเนี่ยโอ้โหนี่อันนี้เป็นปลาน้ำเงินนะแล้วฉู่ฉี่ที่เนี่ยน้ำน้อยๆเมนูนี้ผมชอบมากร้านนี้ผมกินมา3 ปีแล้วคุณผู้ชม ปลานึ่งบ๊วยครับอันนี้สไตล์คนจีนเลยนะแกก็ทำได้เหมือนกันต้องลองมากินดูไม่ผิดหวังจริงๆครับสุขภาพดีด้วย อันดับแรกคือสดร้านนี้ปลาสดมากโอ้โหนี่ปลาพริกไทยดำ อร่อยทุกเมนูจริงแล้วก็มหัศจรรย์คือว่าแกขายถูกมากอ่ะ ปิดท้ายด้วยต้มยำปลาคังนะครับ วันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์มอบมาเยี่ยมแล้ว
ครับ
แล้วก็มีแก๊สบรรจุ 15 กิโลพร้อมน้ำแก๊ส 1 ถังจากเวิลด์แก๊สมอบเอาไว้ให้ทำอาหารอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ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 
มอบไปเลยนะครับ